เดี๋ยวมาดูทีมงานตำถั่วกันครับ น่า ปัดโต กินได้เหรอ
ลองก่อน
<laughs> ทีมงานเราตำถั่วครับ จิบหายแล้ว เออสูตรใครก็สูตรมัน
เอา เองก็รู้
เออเดี๋ยวก็รู้พี่น้อง
รู้อร่อยก็ไม่อร่อยแล้วจะบอกเดี๋ยวชุดใจเลย
ไอ้ดาว
ครับ
ตำถั่วเนี่ยเขาต้องเอาถั่วลงไปตำก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย
ฮะ โอ้โอเคครับอ่าโอเคโอเคโอเค
ทีนี้ก็พอแล้วเยอะแล้วนะ
เดี๋ยวดูแล้วเอาเอาเหลือไว้ทำไมวะน่ะปาดแล้วน่ะไอตัวที่ปาดแล้วน่ะน่ะน่ะฉีกแล้วน่ะ
โอ้ทิ้งไปมันเสีย
โอ้ โห อันนี้เป็นสูตรของเขานะครับนี่ เฮ้ยใส่หมด
เอาเลย
อ่ะจัดไป อ่า
แบบ
อ่านะ อันนี้ต้มปลาครับต้มปลา อืมต้มปลา
ใช่จักรบาล
ทีมงานตำถั่ว อันนี้สูตรเขานะนี่ครับเนี่ยสูตรเขาเขาตำเครื่องก่อนนี่ถั่ว
อืม
อ่าเอาจัดไป แซ่บๆเด้อดาวเด้อ อืม โอ้ย ยังไง ก็ก็อืมเอา
กันเลย
เอาเอาที่ถนัด
ตามเห็นไหมเราก็ทุบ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  ทุบทุบทุบให้มันแตก
อ๋อ
ไม่ตรงไปเสียอะไร
จ้าจ้าจ้าโอ้มันสูตรของเขานะครับ
เนี่ย
โอ้สวยสวยสวย ได้เลย
สูตรที่เราทำไม่เป็นนะครับ
อืมสูตรนี้นะ
สูตรมัวเลยนะ
กับข้าวนี่แล้วแต่ใครครับแล้วแต่ถนัดใครทำยังไงก็แล้วแต่
จะทำได้กินก็ได้กิน
อ่า
ถ้าไม่มีคนทำก็ไม่ได้กิน
ถูก
เห็นไหมจาน
ถูกถูกถูก
มาทำไมเนี่ยยาว
อืมเอา จัดไป เอาที่สบายใจเอาตาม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 ถนัด ต้องบอกกันนะครับว่าเขา สูตรนี้ของเขานะเขาทำมาสูตรนี้ก็เราก็สูตรนี้นะครับ จะเป็นสูตรอื่นไม่ได้หรอกวันนี้
พอเต็มโค้กเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี เราเนี่ยครับนี่ ดูสูตรของเขาละ
อันนี้ เอฟ ซี ทำกับข้าวให้กินเลยวันนี้
อ่าอันไงอ่ะ แน่นอนจริง ตำถั่วครับตำถั่ว เด้ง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 ถั่วเด้งเด้งถั่วเด้งเด้งอ่า สุดยอด อ่า เดี๋ยวไปรอรอตอนชิมนะครับรอตอนชิม รอตอนรอตอนชิมเนาะว่าจะอร่อยไหม อ่า